จะได้ประสานงานให้
ก็พี่ก็คิดดูว่ามันใช้ไม่ได้แล้วพี่พี่จะรอให้ผมทำอะไรต่อตอนเนี้ย
มันตามรถได้อยู่ค่ะ ถ้าลูกค้าตามอะเราจะประสานงานตามให้
แล้วใครเป็นคนออกค่าแท็กซี่ให้ผมครับ
ค่าแท็กซี่ลูกค้าต้องชำระค่าบริการเองนะคะ
เพราะ
ตรงนี้เราไม่ได้ชำระค่าบริการให้ ถ้าลูกค้าประสงค์จะตามนะ เราจะอ่าดำเนินการประสานงานให้ค่ะ
อ่ะโอเคโอเคได้งั้นตามให้ผมเลย
จะตามใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะไปนะแล้วผมจะจำไว้นะว่า บริการอย่างนี้นะ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อไปแล้วคนไม่ครบผมไม่เข้าใจว่าปล่อยไปได้ยังไงฮะ ผมไม่เชื่อว่าจะมา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องประกาศเรียกชื่อคุณแล้วตรงนั้น แต่ว่าคุณไม่แสดงตัวขึ้นรถ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องให้เป็นไปก่อน
คือผมไปจากนี่ถึงนู่นน่ะผมไม่ได้หายตัวได้นะพี่คือคือผมก็เดินไปอยู่ไงกำลังจะพยายามไปอยู่
จ้าพี่พรทิพย์นะโทรจากสถานีหมอชิตผู้โดยสารนะคะตกรถเนาะกรุงเทพเชียงใหม่ จ้ะ อ่าที่นั่งอะไรนะคะ ลูกค้าเจ็ดบีบอยชื่อคุณกรุงเทพเชียงใหม่ จุดเที่ยวเดียวกับเมื่อสักครู่ที่พี่โทรแจ้งนั่นแหละ สองทุ่มสี่สิบห้า จ้า คือ อืมนั่นแหละ ถ้าเลยถ้าตามไปก็คือทันกันระหว่างทางทำมันอาจจะเลยรังสิตแหละพี่ว่า
ประมาณกี่โลฮะ
อืมรถออกจากนี้ไปได้
ถ้าเกินสี่ห้า สี่ห้าร้อยอะผมไม่ไปอยู่แล้วอะพี่
รถออกจากนี้ไปได้สิบห้ากิโล ประมาณนี้สิบห้าโลเนาะถ้าเลยรังสิต ไปถ้าเลยดอนเมือง เออใช่ มันไกลมากเลย
โอ้โห สุดยอดเลย จริงๆ
เออ
เพิ่งซื้อตั๋วแท้ๆอ่ะคุณลองคิดดูว่าผมจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
มันห่างสิบห้าโลนะลูกค้าตามไหม อืม
อ่าลองคิดให้ผมไม่คืนตังค์ให้ผมอ่ะ
อ๋อ เออ
เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของผมเพิ่งซื้อผมผมเพิ่งซื้อตั๋วแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเค ได้
โดนเคสอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละ
ครับผมขอบคุณครับไม่ตามแล้วล่ะจ้าไกล อืมพี่มันรถออกไปได้สิบห้ากิโลแล้ว
อ่ะคุณลองเฉลี่ยค่าแท็กซี่ให้ผมดิสิบห้าโลอะ
โอ้ยตามกันทันยากค่ะพี่
แล้วจะให้ผมทำไงล่ะ
เออแต่ว่าถ้าจะตามอ่ะเราก็จะให้ตามแต่ว่าทันกันระหว่างทางตรงไหนไม่รู้
ไม่จะให้จะจะทำยังไงกับกรณีนี้
แต่ว่าถ้าในกรณีคืนเงินเราไม่ได้คืนเงิน
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตรงนี้เราขายตั๋วให้ลูกค้าไปรอตามจุดแต่ลูกค้าไม่ได้ไปรอขึ้นรถตามเวลา
คุณขายผมตอนกี่โมงคุณน่าจะมีเวลานะน่าจะมีกล้องเปิดได้ว่าคุณขายผมตอนกี่โมงแล้วคุณปล่อยรถตอนกี่โมงผมซื้อเสร็จผมก็เดินไปแล้ว ถูกไหมฮะ
เวลาออกตั๋ว อืม ดิฉันออกตั๋วตอนสองทุ่มห้าสิบเจ็ด
อ่าห้าสิบเจ็ดฮะถูกต้องห้าสิบเจ็ด
อ่า อืม
คุณคุณปล่อยรถตอนกี่โมง
ดิฉันไม่ทราบต้องไปถามพนักงานที่ชานชาลาเราก็ต้องปล่อยสามทุ่มสิบจากนี้
มันไม่ถึงแน่นอนสามทุ่มสิบผมไปถึงก่อนสามทุ่มสิบ
ค่ะ
ไม่งั้นเปิดกล้องได้เลยครับผม
ไม่แล้วไปแล้วได้ถามพนักงานเลยไหมหรือว่าอะไรไหม
รับผิดชอบ ก็มันไม่มีรถไงพี่
แล้วเห็นพนักงานไหม
พนักงานอ่ะมีมีผู้อ่ามีผู้ชายกับผู้หญิงอ่าผู้หญิงหรือเปล่าที่เขาไปหาเขาเดินกลับมาฝั่งเนี้ย
เออ
มันมีผู้หญิงอ่าผู้หญิงกับผู้ชาย
เป็นผู้ชายเห็นพนักงานนครชัยแอร์ไหม
ไม่ใช่ไม่ผู้พนักพนักงานเป็นผู้ชายแต่คนที่ไปหาเขาอ่ะผมไม่รู้ว่าของรอบไหนไง
เออ ค่ะ
คือเดินไปก่อนผมแล้ว
เออ
พี่ผู้ชายคนนั้นนะก็พาเขาไปอีกที่หนึ่ง
อืมแต่ว่าถ้าลูกค้าจะตามน่ะมันมันตอนนี้รถถึงอะไรนะตูปะเทมเตมีอ่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกมาเมื่อกี้เนี้ยเออ
ซึ่งผมก็นั่งรอเขาอยู่ อันนั้นผมไม่รู้หรอกว่าอะไรเทมีอะแต่ผมอยากรู้ว่าเนี่ยจะเคลียร์ผมยังไง
ถ้าจะจะตามมันก็ตามตามได้เราจะได้ประสานงานให้ให้ลูกค้าตาม แต่กรณีคืนเงินตรงนี้เราไม่ได้คืนค่าโดยสารนะคะ
อ่า ไม่คืนแม้แต่บาทเดียวใช่ไหมฮะ
ตรงนี้เราไม่ได้คืนนะคะเพราะว่าตั๋วซื้อแล้วเราไม่ได้รับคืนค่าโดยสาร
เพราะว่าผมจะได้ โอเคครับเพราะตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไม่ได้คืนแล้วผมไม่ได้ไปผมก็ไม่ว่าก็คือแค่ห้าร้อยกว่าบาทนะ
จ้า แต่ว่าถ้าจะไปน่ะถ้าลูกค้า
แต่เดี๋ยวผมจะผมจะโทรไปที่ไอ้นั่นเองฮะเพราะว่า
ค่ะ
คุณขายตั๋วครับคุณปล่อยปล่อยรถอ่ะปล่อยรถยังไม่ถึงสามทุ่มสิบแน่นอนผมมั่นใจเพราะผม
เพราะว่าเราไม่แน่ใจเพราะว่าดิฉันขายไปให้ไปรอตรงจุดนั้น
อ่าผมไปถึงก่อนสามทุ่มสิบผมดูเวลาอยู่ฮะผมไปถึงก่อน
เออ เออ ค่ะ
แล้วคุณขายผมจะสามทุ่มอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่สองทุ่มห้าสิบเจ็ด
แล้วปล่อยรถยังไม่ถึงสามทุ่มสิบอย่างเงี้ยมัน
เพราะว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาด้านหลังเป็นคนปล่อยนะคะลูกค้าเพราะว่าตรงเนี้ยเราขายตั๋วให้ไปรอตามจุดตามเวลา
ถูกไหมฮะ ก็ก็ถูกต้องไงครับผมคือคุณขายผมที่สองทุ่มห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ผมไปนู่นยังไม่ถึงสามทุ่มสิบ
ค่ะ
คือรถไปแล้วยังไม่ถึงสามทุ่มสิบ
ค่ะ
เวลาจริงๆมันสามทุ่มสิบ
ค่ะใช่
อ่าฮะตอนนี้รถไปแล้วผมต้องรับผิดชอบค่าแท็กซี่ถูกไหมฮะ
ถ้าลูกค้าจะตามเราก็จะได้ประสานงานให้
แล้วคุณ ผมบอกเอาสิบห้ากว่าโลอะพี่เอาคิดดูดิ
ประมาณสิบห้าโลใช่
ผมว่าผมซื้อใหม่ดีกว่า
รถมันเลยดอนเมืองไปหน่อยหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
ไม่ผมผมไม่ได้กลัวว่ามันกี่โลผมกลัวรถติดไงถ้าคุณอ่าไม่คืนผมก็จะเก็บนี่ไว้แล้วผมก็จะ
อ่า ค่ะ
มีวิธีของผมเองนะฮะ
ค่ะตรงนี้ก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะสสรุปไม่ได้คืนฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้คืนค่าโดยสารจ้ะลูกค้า
อ่าโอเคงั้น โอเคนะครับ โอเคขอบคุณครับ